อ่านิดเดียวคุณปรเมศคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินพวกแบบแบบเดี๋ยวนี้เขาทำแบบก๋วยเตี๋ยวเรือในซองสำเร็จรูป
โอ้มันง่ายดี
นะเดี๋ยวนี้มันง่ายมากเลยนะคะไม่ได้มีแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยว
ผัดไทย
ผัดไทยก๋วยเตี๋ยวยวน
มีโคราช
เนี่ย
เออมีหมดแล้ว
อ่าล่าสุดตอนนี้ค่ะอย.นะคะร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีเขาเก็บตัวอย่างอาหารจากสถานที่ผลิตอาหารเพื่อจำหน่ายชื่อก๋วยเตี๋ยวคือเลอรสนี้ค่ะปรากฏว่าเขาบอกก็ไปตรวจปุ๊บนะคะเขาพบจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรค Bacillus cereus นะคะเดี๋ยวคนข้อมูลก็บอกว่าทำให้เกิดเนี่ยอาหารเป็นพิษได้นะคะ
อืม
เขาไปเจอแบคทีเรียนี้เท่ากับ หกพันหกร้อย ซี เอฟ ยู ต่อกรัมนะคะซึ่งไม่เป็นไปตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่กำหนดให้ปริมาณที่ตรวจพบเนี่ยต้องไม่เกิน หนึ่งพัน
ครับ
แต่เขาพบในก๋วยเตี๋ยววันนี้ หกพันหกร้อย
โอ้ หกเท่ากว่า
อ่าหกเท่ากว่าๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยขอเตือนผู้บริโภคให้ระมัดระวังอย่าซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะที่ฉลากระบุรายละเอียดข้างต้นมารับประทานค่ะ ใครที่สงสัยว่าสิ่งที่คุณกำลังรับประทานอยู่นั้นมันปลอดภัยหรือเปล่านะคะโทรศัพท์ไปได้ที่สายด่วนอย.หนึ่งห้าห้าหกค่ะ
โอ้นี่ขนาดซื้อแบบนี้ดูปกปิดมิดชิดนี่ก็ยังมีปัญหานะ
ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังกันด้วย